ผ่านมาตรวจเลือกทหารเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ ก็ผ่านพ้นไปแล้วครับผม
อืม
ครับ
อืม อืม วันนี้เรายื่นอะไรยังไงคะ
ได้ ยื่นอะไรยังไงบ้างคะ
อ่า เป็นใบรับรองแพทย์ครับผม ครับ
อืม ว่า
ว่าป่วย
ว่าป่วยใช่
เป็น
เป็นโรคอะไร
เป็น
เป็นหอบหืด
คะไมค์
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งโดน โดนจำหน่ายเป็นประเภทยังไงบ้าง
ประเภทที่ สี่ ครับ
อืม เห็นว่าตอนแรกก็จะจับใบดำใบแดงใช่ไหมคะ
ก็คือ
ก็จริง ๆ จริง ๆ เมื่อปีที่แล้วเราก็คิดว่าแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ เราก็เลยตามเลยแล้วกันเนาะ เอาปีสุดท้ายแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเอ่อ
อืม
ตอนไอ้งานบอล
อืม
งานบอลก็เหมือนกับว่าพอไปเช็กเนี่ย หมอบอกว่าเป็นหอบ อะไรเงี้ย เราก็แบบไปเช็กจริงจังดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ อ๋อ เออ ก็เลยแบบเอาใบรับรองแพทย์มา
ทำไมคะเราผ่อนผันทุกปีแล้วปีนี้เราแบบตัดสินใจยื่นโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็สงสัยว่าทำไมถึงมายื่นปีนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไมค์
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือ คือไมค์อะตอนเด็กๆไมค์เป็นหอบ
อืม
อืม
เป็นตั้งแต่ตอนประมาณ ตอนนั้นอยู่ออสเตรเลีย ตอนเด็กๆเลยครับ
อะฮะ
แล้วก็ เอ่อ พอโตขึ้นมันก็ มันก็แบบว่าเราก็ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้อะไร เราก็แสดงละครอย่างเดียว
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อืม ก็เลย ก็เลยไม่ค่อยได้มีอาการอะไรมากมาย อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
อืม แต่พอไปตรวจก็พบว่า
พอมา ตรวจ แล้วพบว่ายังเป็นอยู่
อืม
อืม
ตรวจ ตรวจ
ครับ พระมงกุฎครับผม
อืมจริง
ครับ
ๆ อยากมีฟีลแบบลุ้น อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ?
เออ จับใบดำใบแดง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แหม ก็อันนี้ก็แล้วแต่
อา
หรือว่ามันลุ้นไปไหม
<chuckles> อันนั้นก็ตื่นเต้น ไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นโรคอีกโรคหนึ่งเป็นโรคหัวใจ
แฟนคลับมา
เสียดายไหมคะ
อ่า
ครับ
เสียดายไหม
เสียดายอะไรครับ
ที่แบบว่าไม่ได้มีสิทธิ์ลุ้นหรือ
เสียดายว่าแบบไม่ได้
อะฮะ
รับใช้ชาติอะไรประมาณเนี้ย
ก็จริง ๆ ก็เสียดายครับผม ครับ ก็ เอ่อ เห็นคนอื่นเขาได้ลุ้นกัน <chuckles>
อื ม
ครับ
แฟนคลับมาร่วมให้กำลังใจเต็มเลยค่ะวันนี้
ตอนนี้เรียกว่า สบายแล้วต่อไปรับงานได้เต็มที่
อ้าว
ก็ ใช่ <chuckles>
อืม
ครับผม ก็ขอรับใช้ชาติในแบบของผมแล้วกันเนาะก็ขอไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
อืม
อืม
<chuckles> ให้ชาวต่างชาติเขาได้รู้จักบ้านเรามากขึ้น อยากจะมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม เป็นไงบ้างคะ
อืม
ตอนนี้งานที่จีนใช่ไหมคะ?
ก็ดีครับผม ครับ เพิ่ง เพิ่งไปรับรางวัล เพิ่งได้รางวัลมา
ได้รางวัลสาขา
ก็ไป
เป็นรางวัล
อะไรอะไรคะ
อ่า เป็นศิลปินต่างชาติที่เป็นทั้ง เอ่อ
ขอเอาเรื่องอะไรทหารอีกไหม?
นักร้องแล้วก็เป็นนักแสดงดีเด่น อะไรเงี้ยครับผม
ไม่งั้นหนูต่อไปเรื่องจีนอะ
ของเค ยู Award
ของ เค ยู Award ครับ คูโบะคูวอ
อืม อย่างซีรงซีรีส์ตอนนี้ยังมีถ่ายอะไรอยู่บ้างไหมคะ?
อ่า ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ยังครับผม ครับ แต่ว่า
อืม
เพราะว่าทุกคนเขาก็รอลุ้นกันอยู่ <chuckles>
อะฮะ
อา แต่ว่าหลังจากนี้เขาก็คงจะเริ่ม เริ่มขายงาน อะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อย
อื
ๆ ครับ ก็
ม
จริง ๆ ล่าสุดเพิ่งเจอ idol มา ไปเจอ Jet Li มา
อืม
อื
ตื่นเต้นมาก
อืม
อ ๆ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 
นั่งโต๊ะใกล้ ๆ กันเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
อืม จะมีสิทธิ์ได้เล่นหนงเล่นหนังอะไรเขาไหมคะ?
มีเอ่อไปแนะนำตัว อะไรอย่างเงี้ยคะ <chuckles> อะฮะ
เอาไปแนะนำตัวครับผม <chuckles>
อา
ยังดีเขาพูดภาษาอังกฤษได้ ก็เลยแบบว่าสื่อสารกันรู้เรื่องหน่อย
อืม
อะไรอย่างงี้ครับ
จริงๆ ก็คืออยากร่วมงานกับพี่เจนลีอยู่ใช่ไหมคะ?
ใช่ ๆ คือ idol ของผมในสายบู๊ก็มีอยู่ประมาณไม่กี่คนครับ มี Jet Li มี
อืม
Jackie Chan มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลังจากนี้ก็คือกลับไปลุยงานที่จีนเต็มตัว
อ่าก็คงจะประมาณนั้นครับผมครับก็คงก็อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเหมือนกัน
อืม
อืม มีเซ็นสัญญากับค่ายไหนบ้างไหมตอนนี้
อ่าจริงๆผมเซ็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับก็เซ็นสัญญา under ค่ายของผมเองครับ
อืมรางรางวัลเมื่อกี้ที่ไมค์บอกว่าได้รับเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ
เป็นเกี่ยวกับเอ่อนักแสดงแล้วก็ดาราเอ๊ยไม่ใช่เป็นนักเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทั้งนักร้องต่างชาติเหมือนข้ามชาติอะนะครับดีดีเด่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ครับผม
แล้วอย่างงานที่ไทยอะคะพอ
ละครละครอะไรไง
พอจะให้
ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาก็อย่างที่บอกทุกคนลุ้นกันอยู่
อืม อืม
ก็เลยยังไม่ไม่ได้มีใครกล้าติดต่ออะไรเข้ามาครับตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรแล้วก็ยังไม่ได้รับอะไรนอกจากนอกจากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็อย่างอื่นก็ยังไม่ได้รับอะไรมากมาย
อืม อืมอืม
หลังจากนี้ก็คง
จะไปเอาดีต่างประเทศอย่างเดียวเลยปะคะ
ก็คงไม่อะผมไม่คิดทิ้งที่บ้านผมหรอกครับ <chuckles>
อืม
ก็ยังรับที่นี่เป็นหลักเนาะ
ครับผมครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะไมค์
ไม่ไม่ไม่